Wiesenrötling. Panther.
It's like this mushroom.
The panther, the cat. It's a boletus.
ว้าว สวัสดีค่ะ ทุกๆคนก็กลับมาเจอกับแม่น้องแอนทวินอย่างเช่นเคยนะคะ ตอนนี้ค่ะแม่น้องก็อยู่ที่ป่าที่สวิสนะคะ จะเป็นครั้งแรกของพวกเราเลยค่ะ ทั้งแม่น้องแล้วก็พี่ฟินพี่คายนะคะ จะมาทำการหาเห็ดและก็เก็บเห็ดค่ะ เหมือนกับว่าความฝันเป็นจริงเลยนะคะ เพราะดูแม่แม่ชาวไทยที่อยู่ต่างแดนเขามาเก็บเห็ดกันหลายต่อหลายครั้งเลยนะคะ แต่ตัวเองเนี่ยไม่เคยมีโอกาสเลย แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยแหละค่ะว่าเห็ดนะมันรูปร่างเป็นยังไงอันไหนอันตรายไม่อันตรายยังไงนะคะ วันนี้ค่ะพี่ชายพี่รี่นะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านเห็ดที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะอู้ถนน จะพาพวกเราไปเก็บเห็ดค่ะ แต่ถ้าพวกเราโชคดีนะคะ พวกเราก็จะเจอเห็ดเยอะ ถ้าโชคไม่ดีก็จะเจอเห็ดน้อยค่ะ เพราะจริงๆ แล้วตอนนี้ไม่ใช่หน้าเห็ดนะคะ แต่ว่าเมื่อวันสองวันก่อนเนี่ย ฝนมันตกค่ะ อากาศก็ชื้นนะคะ ก็เลยมีโอกาสที่จะเจอเห็ดค่ะ แล้วเราไปดูบรรยากาศรอบๆด้วยกันเลยนะคะ ว่าเราจะเจอเห็ดหรือเปล่า โอ้ใครเจอเห็ดแล้วใครตะโกนบอกค่ะ ไปดูด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆแม่น้องตื่นเต้นมากฮะ
Very bitter.
เห็ดอันนี้นะคะมีรสชาติขมค่ะ คนไม่นิยมนำไปทานนะคะ แต่ไม่ได้เป็นพิษค่ะ
Can try it.
โอเค
You can It's try it. gross. It's it's gross.
อ๋อ
You wanna try it?
ขมจริงๆด้วย พี่ชายพี่ลี่นะคะ ก็เลยจิ้มกลับไปที่เดิมค่ะ จากนั้นก็เดินทางพากันไปหาเห็ดต่อนะคะ และการเดินป่าที่ถูกวิธีนะคะ คุณต้องใส่ถุงเท้ายาวๆ แล้วก็ปิดขากางเกงด้วย แมลงจะได้เข้ามาไม่ได้นะ แล้วก็ใส่เสื้อแขนยาว แต่พอดีพี่คายหาเสื้อแขนยาวไม่เจอนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าคุณไม่รู้จักเห็ดที่แท้จริง คุณจะต้องใส่ถุงมือด้วยก่อนที่คุณจะจับเห็ด หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่พี่ชายพี่ลี่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญค่ะ เขารู้ว่าเห็ดอันไหนจับได้จับไม่ได้เขาก็เลยไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะแม่น้องว่าไม่ได้หาเห็ดเหนื่อยหรอก เดินขึ้นภูเขาเหนื่อย <laughs> เนินขึ้นมาเชียมันไม่ค่อยเปียก มันแห้ง ก็เลยหายาก แต่ที่ไหนที่มันมันจะมีมันก็จะมีซ้ำขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยเขาก็เลยรู้ว่าต้องเดินไปตรงไหนนะคะ แถวนี้สตรอเบอรี่ป่าชุกชุมนะคะ พี่คายก็เลยจัดไปหลายลูกค่ะ แต่ลูกมันเล็กมากๆเลยค่ะ และส่วนตรงนี้ก็เป็นรังมดใหญ่ๆนะคะ พวกเราต้องระวังค่ะ ตัวใหญ่มากๆเลย และถ้าบางคนโดนกัด และถ้าแพ้ก็อาจจะถึงชีวิตได้นะคะ มดพวกนี้เขาจะย้ายบ้านทุกๆ สี่ถึงห้า ปีค่ะ พี่ชายพี่ลี่บอกค่ะ เมื่อก่อนอยู่ตรงนู้นเนินเขา ตอนนี้ย้ายมาตรงนี้แล้วค่ะ บ้านเขาจะใหญ่มากเหมือนจอมปลวกที่ประเทศไทยเลยค่ะเพื่อนๆ
Russula verde. They're very sharp.
Sharp
Sharp, yeah.
ชื่อเห็ดก็คือชื่อที่พี่ชายพี่ลี่พูดไปนะคะ แม่น้องไม่ขอทวนค่ะเพราะพูดไม่ถูก เห็ดแบบนี้นะคะก็มีลักษณะแหลมค่ะ คนไม่นิยมนำไปกินนะคะ เพราะว่ามีรสชาติที่เผ็ดค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ เขาจะเอาไปปรุงแทนพริกค่ะ ให้มีรสชาติเผ็ดนะคะ เพราะเห็ดยี่ห้อนี้เผ็ดค่ะ
Wow.
จากนั้นนะคะเขาก็พามาเจอเห็ดตายค่ะ และก็เน่านะคะ เน่าแบบแห้งๆค่ะ ก็กินไม่ได้อย่างเช่นเคยนะคะ แต่ว่าลองดมได้ค่ะ
Smells very bad.
และนี่ก็เป็นชนิดของเห็ดที่ขึ้นตามกิ่งไม้แต่ตายนะคะ เสร็จแล้วเห็ดก็ตายตามไปด้วยค่ะ
Deadwood
It's deadwood.
They live in, on that
Deadwood.
that wood. They live that you know.
Yeah.
คนส่วนใหญ่มาหาเห็ดกินได้ แต่พวกเรามาหาเห็ดที่กินไม่ได้ ตั้งแต่เดินมานี่ยังไม่เคยเจอของกินได้เลยค่ะ <laughs> เจอแต่อะไรไม่รู้แต่ตอนนี้จะเปลี่ยนทางแล้วค่ะ ทางนี้ไม่มีนะคะ
Pearl.
Pearl
Yeah.
we can eat that ในที่สุดนะคะเราก็เจอเห็ดที่กินได้แล้วค่ะจำนวนหนึ่งต้นนะคะ เห็ดชนิดนี้นะคะ ทานได้ค่ะ แต่ก็ไม่ดีเลิศนะคะ ก่อนที่คุณจะเอากลับไปบ้านนะคะ คุณก็ต้องปอกเปลือกตรงนี้ออกไปค่ะ เพราะว่าถ้าคุณกินส่วนเปลือกเยอะๆนะคะ คุณจะเกิดอาการเมาค่ะ แล้วเปลือกของเห็ดที่เราทิ้งลงพื้นนะคะ มันก็จะกลายเป็นเห็ดในฤดูกาลต่อไปด้วยค่ะ ทิ้งเชื้อไว้ค่ะ อันนี้ก็เช่นเคยนะคะ อย่างที่เจอครั้งที่แล้วค่ะ คือขมนะคะ ทานไม่ได้ค่ะ แล้วก็เลยจิ้มกลับไปที่เดิมนะคะ
Riesenrötling.
ถ้ากินตายแน่นอน เห็ดยี่ห้อนี้นะคะ คุณสามารถจับได้ด้วยมือเปล่าค่ะ แต่ห้ามกินนะคะ ถ้ากินนี่เดสมอเล่แน่นอนเลยค่ะ เรื่องเห็ดนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ เพราะว่ารูปร่างคล้ายๆกันหมดเลยค่ะ ดูสิน่ากินเชียว
Panther.
ฮะ
It's like this mushroom.
The panther, the cat.
พันตะ
Panther.
อ๋อ เจอแต่ของกินแล้วตายทั้งนั้นวันนี้
Very old. Six millions old.
Six million
Old.
own
The
Millions,
Dinosaur age?
family, you know the family.
Dinosaur?
millions,
Yeah.
Dinosaur?
millions. Yes, when the, the, the age of the dinosaur,
อืม
They was there too.
they already had that.
อ๋อ ต้นไม้พวกนี้นะคะ มีมาตั้งแต่สมัยไดโนเสาร์เต่าล้านปีแล้วค่ะ สามารถโตได้ถึง สี่ถึงห้า ฟีตสูงๆนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีต้นไม้สูงๆแบบนี้ปกคลุมอยู่นะคะ มันจะเตี้ยเท่านี้เลย จะไม่โต เจอสตรอเบอรี่ป่า อร่อยไหมลูก
The sweetest one.
อ๋อหวานเหรอเจออีกแล้วกินสตรอเบอรี่ดีกว่าเนาะเห็ดหายากเนาะ
Doesn't look so good, but
It doesn't look sweet, that one.
It's sweet.
Sweet เหรอ
Blueberry.
A wild blueberry.
บลูเบอรี่ป่ะ
That is so good.
อ่า
Not sour.
Not sour.
ไหนโชว์ให้ผู้ท่านผู้ชมดูเล็กจนมองไม่เห็นอ่ะกิน
Good.
The biggest one, right? Finn found that for you.
I don't eat wild. It's just like a regular blueberry.
อืม
สตรอเบอรี่ป่าอร่อยมากๆ เดินป่าสนุกมากๆ
Wow.
Boletus.
โปเลโตนี่กินได้นะคะเป็นเห็ดที่มีสีสันสวยงามมีสีส้มแสดๆนะคะอยู่ตรงโคนและตรงด้านในของหัวเห็ดค่ะแล้วก็จะเป็นรูๆรูๆนะคะและเมื่อเราผ่าออกก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะคะสีธรรมชาติสวยมากๆเลยค่ะ
Nessel.
นิสเซอร์
Also Brennnessel, weil they are burning.
พืชชนิดนี้นะคะอันตรายมากๆเลยค่ะส่วนใหญ่คนจะไม่รู้นะคะว่ามีพิษค่ะถ้าคุณโดนแค่นิดเดียวนะคะผื่นขึ้นมาทันทีเลยค่ะถ้าแพ้น้อยๆก็เป็นผื่น
จะเกิด
สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะแต่ถ้าแพ้มากๆค่ะจะทำให้ผิวหนังเป็นรอยไหม้เลยนะคะแม่น้องเคยโดนแล้วทีนึงค่ะแต่โชคดีแพ้ไม่มากค่ะขออนุญาตตัดข้ามผ่านมาที่สมุดเห็ดบ้านคุณย่านะคะนี่ค่ะก็เป็นต้นที่เราเจอนะคะหนังสือเล่มนี้ก็มีอายุสามสิบกว่าปีนะคะก็ถือว่าเด็กมากๆเลยค่ะและเล่มนี้ก็บอกเห็ดไว้ประมาณสองร้อยชนิดนะคะแต่ว่าเล่มใหญ่จริงๆของพี่ชายพี่ลี่มีเห็ดทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
สองพัน ชนิดนะคะถึงว่าเขามีรูปมีภาพให้เห็นอย่างชัดเจนและลักษณะนะคะเขาถึงรู้จักเห็ดกันค่ะแต่ถ้าเป็นแม่น้องนะคะแม่น้องก็จำไม่ได้ค่ะอันนี้มีทั้งเห็ดมีพิษและเห็ดทานได้นะคะและส่วนฤดูกาลเห็ดของที่สวิสนะคะจะเริ่มตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมค่ะพอฝนเริ่มตกก็เห็ดเริ่มมาเลยค่ะ เดินกันมาชั่วโมงกว่านะคะก็ไม่ได้เห็ดเลยได้ที่กินได้แค่สองต้นนะคะแล้วก็เอาโยนกลับคืนสู่เหย้าไปแล้วค่ะเขาจะได้ไปแพร่กระจายตอนหน้าเห็ดนะคะแล้ววันนี้นะคะทีมเก็บเห็ดของพวกเรานะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าเร็วๆนี้นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะ